อ่ะ มาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามครับผม มาดูกันครับวันนี้ Sweet Bonanza Xmas ทุน หนึ่งพัน ครับ เริ่มกันจาก bet แปด บาทไปแล้วกันนะ เอ้ย หน้านี้ หน้าที่มี scatter สองตัว ผมว่าน่าจะได้นะ อ่ะ ซื้อหน้านี้แล้วกันครับ หา scatter สองตัวครับผมแล้วค่อยซื้อนะ มาลองดูกันครับผม รอบแรก โอ้ โอเค แหม ถ้าจ่ายอีกหน่อยนะ สวยเลย ถ้ามาอีกหน่อยนะ สวยเลย อืม เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ เออ โอ้ คูณยี่สิบก็มาครับ โอเคครับผม ได้กำไรแล้วนะ เออ สวยงามเลยครับแบบนี้ สวยเลย โอ้โห แล้วก็เงียบยาวเลยเว้ยเฮ้ย เงียบยาวเลยเว้ยเฮ้ย เอ้ย โอ้โห โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ได้กำไรก็พอนะ เออ มาขึ้น bet สิบครับผม เหมือนเดิมครับ หา scatter สองตัวครับ มาดูว่าเทคนิคนี้จะได้เรื่องหรือเปล่านะ เอาแค่แบบกำไรนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วนะ อืม ชึบ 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 หืม scatter สองตัว scatter สองตัว scatter สองตัว เอ้ย มาหน่อย เอ้ย มาหน่อย มาหน่อย โอ้ย เออ มาแล้วครับ ไปครับผม รอบนี้ bet สิบบาทครับ มาดูกันว่ายังได้เรื่องหรือเปล่านะ กับเทคนิคนี้ครับผม มา เอ้ยโอ้ย ช่วงแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ยครึ่งทางแล้วเว้ย เฮ้ย ครึ่งทางแล้วเว้ย เอ้ยครึ่งทางแล้วเว้ย โอเค โอเคอยู่ได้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 อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ มา เอ้ย อุ้ยคูณห้าสิบ เย็ดเคจ่ายด้วยครับทุกคน จ่ายด้วยครับเออดอกนี้ ดอกนี้เน้นๆครับผม เน้นๆครับ หมับเขาให้โอเคนะจบรอบนี้ได้กำไรแบบนี้ผมหยุดเลยนะ เออ เราเน้นเอา กำไรก็พอครับผมต่อวันนี่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะ สองพัน นี่เยอะแล้วนะ สองพันสามร้อย ครับผมกำไรวันนี้เออก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ